มีชื่อร้านไม่เท่ากับมีแบรนด์ ถ้าคุณพลาดคลิปนี้ในสัปดาห์ที่ผ่านมารีบดูด่วนเลยค่ะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าคุณมีแบรนด์แล้วจริงไหม พี่แอนนัสมนเป็น brand strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า 20 ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร สวัสดีค่ะ นี่คือ 527 Talk ไขปริศนาเรื่องแบรนด์กับครูพี่แอนนัสมนค่ะ และนี่คือ Brand Weekly Recap สรุปแบรนด์สัปดาห์นี้ว่า ชื่อไม่เท่ากับแบรนด์ เพราะเราจะรวมทุกเรื่องแบรนด์ในรอบสัปดาห์ที่คุณอาจพลาดไป มาสรุปสาระเด่นของสัปดาห์นี้ใครพลาดต้องดูนะคะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ ซีรีส์ Brand Truth Monday มีแค่ชื่อร้านหรือโลโก้ไม่เท่ากับแบรนด์คำตอบก็คือแบรนด์คือสิ่งที่ลูกค้ารู้สึกเมื่อเจอคุณไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดเองค่ะ วันอังคารค่ะ Decode the Brand เราเจาะสี่เสาหลักจาก Marty Neumeier ค่ะ ที่แบรนด์ต้องมีค่ะ นั่นคือความต่างที่ชัด เชื่อมโยงกับชีวิตลูกค้า และทุกอย่างในแบรนด์ไปในทางเดียวกัน และปิดท้ายด้วยแบรนด์ต้องจริงใจค่ะ ไม่ fake และเราจะรู้ว่า Brand Identity คืออะไรกันแน่ พอวันพุธค่ะ เป็นเรื่องของซีรีส์ของ SME Hit or Miss ชื่อแบรนด์เท่แต่ลูกค้ากลับจำไม่ได้มันเท่ากับพังค่ะ เป็นตัวอย่างของร้านเซนเต้ค่ะ ดูดีแต่พูดต่อไม่ได้ ไม่มีแบรนด์ค่ะ เพราะชื่อที่สวยเกินไปแต่จำยาก ลูกค้าก็ไม่พูดถึงอยู่ดี พอวันพฤหัสละค่ะ เป็นเรื่องของ Brand Strategy Clinic ตั้งชื่อแบรนด์ยังไงไม่ให้เหมือนร้านขายของชำง่ายๆเลยค่ะคำตอบคือ ชื่อแบรนด์ที่ดีเท่ากับจำง่าย พูดได้ สื่อความน่าเชื่อถือ พอวันศุกร์ค่ะ แล้วปิดท้ายของวันศุกร์ด้วย Behind the Brand มูจิค่ะ ไม่มีโลโก้ทำไมทั้งโลกยังจำได้ เพราะมูจิใช้พลังของความเรียบง่าย สร้างภาพจำที่เราเรียกว่า silent branding ค่ะ ไม่พูดเยอะแต่สื่อครบทุกจุด พอวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ เป็นเรื่องของ Real Brand Formula 3 องค์ประกอบของ Brand Identity ก็คืออะไรคะ มี Core Visual แล้วก็ Verbal พูดง่ายๆคือแบรนด์ชัดจำง่ายใช้ได้เลยค่ะ ถ้าคุณพลาดตอนไหนนะคะ รีบกดดูย้อนหลังได้เลย และถ้าอยากปั้นแบรนด์ให้ขายได้จริง เริ่มตอนนี้วันนี้ที่ 527 Talk ด้วยเครื่องมือที่เข้าใจง่ายค่ะ และใช้ได้จริง เพราะแบรนด์แท้ๆต้องสร้างจากข้างในค่ะ ไม่ใช่แค่ตั้งชื่อเท่ๆหรือแค่โลโก้สวยๆ คลิกลิงก์ใต้โพสต์หรือทักแชทคำว่าสนใจเพื่อรับสิทธิพิเศษทันที สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คืออีบุ๊ก7เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding 101 plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ